หลังจากที่บีมได้ลองใช้ทั้งแชมพูและเซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะของ Dr.POPPY นะคะ บอกเลยว่าติดใจมากๆ วันนี้ตื่นเช้านัดกับสาวไว้ว่าจะไปเที่ยว อุ๊ย ผมยุ่งจัง โอ้โห ถ้าจะร่วงทุกวันทุกครั้งที่หวีขนาดนี้ ปีหน้าหัวล้านพอดี โอ้ยนึกภาพตัวเองหัวล้านแล้วฉันรับไม่ได้ และช่วงนี้อากาศมันแห้ง รังแคมาเต็มถ้าไม่สระผมแค่1วัน จะทำยังไงดี ไม่อยากหัวล้าน ไม่อยากมีรังแค เรายังมีพ่อซื้อแม่ซื้อ พ่อซื้อแม่ซื้อ ขอไอเทมเด็ด ดูแลหนังศีรษะและเส้นผมหน่อยสิ โอ้โห นี่มันผลิตภัณฑ์จาก Dr.POPPY อันนี้เป็นแชมพู ส่วนอันนี้เป็นเซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ สุดยอด และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของ Dr.POPPY เนี่ย ส่วนใหญ่เขามีสารสกัดมาจากสมุนไพรธรรมชาติ ถ้าดูจากผลิตภัณฑ์นะ รู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเขาส่วนใหญ่สกัดมาจากว่านหางจระเข้ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแชมพูที่มีสารสกัดมาจากว่านหางจระเข้และใบมี ส่วนตัวนี้ก็มีสารสกัดหลักมาจากว่านหางจระเข้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกด้วย แถมยังไม่พอนะ เป็นสินค้า OTOP ด้วยอะ เดี๋ยวมาลองใช้กันเลย ตอนนี้เราก็สระผมด้วยแชมพูของ Dr.POPPY เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาเซรั่มบำรุงผมและหนังศีรษะต่อนะคะ ขวดเขาเป็นแบบนี้ โอ้ขวดดูเรียบหรูดูแพงมากเลยนะคะ สวยสวยสวย หยดบริเวณที่เราต้องการ จากนั้นก็นวด หลังจากนวดเสร็จแล้วก็ขอไปแต่งตัวก่อนนะ มาแล้ว หลังจากที่บีมได้ลองใช้ทั้งแชมพูและเซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะของ Dr.POPPY นะคะ บอกเลยว่าติดใจมากๆ อย่างแชมพูเนี่ยบีมใช้ครั้งแรกและบีมรู้สึกว่าหนังศีรษะมันโล่งเบาสบาย และรู้สึกว่าผมไม่แข็งกระด้างนะคะ ใช้ปุ๊บรู้สึกว่าผมมันนุ่มทันทีหลังจากที่ใช้ หนังศีรษะของบีมเนี่ยไม่มีรังแคเลยนะวันนี้หลังจากที่ใช้ของ Dr.POPPY นะคะ ส่วนตัวเซรั่มเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ตัวนี้ประทับใจมาก เพราะว่ารู้สึกเลยว่าหนังศีรษะของเราอ่ะมันไม่แห้งแล้ว คือตัวเนี้ยเห็นผลแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอ่ะชอบมาก ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวเนี้ยของ Dr.POPPY เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ Facebook Fanpage Dr.POPPY ได้เลย ตัวเซรั่มเนี่ยราคา 1,200 บาท เนื้อเซรั่มของเขาจะมีความหนืดข้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาคือ มีกลิ่นอ่อนๆนะคะ น่าจะเป็นกลิ่นของสมุนไพรเนาะ คือกลิ่นไม่ได้ฉุนนะ ถือว่าโอเคเลย work มากเลยนะคะบีมชอบเนาะ ส่วนแชมพูตัวเนี้ยราคา 890 บาท ตัวนี้เขาไม่แต่งกลิ่นแต่งสีเลย มันคือสีและกลิ่นของสมุนไพรชัดๆ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง BEAMERANG Channel ไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมไม่ว่าจะเป็นรังแค หนังศีรษะแห้ง ผมขาดหลุดร่วง อย่าลืมให้Dr.POPPY ช่วยดูแลคุณนะคะ